สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by นุช วันนี้นุชจะขอนำเสนอนิยายเรื่องเพลิงพ่ายพิศวาส อี พี สิบสอง ไปติดตามรับฟังและเพลิดเพลินไปกับนิยายเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ นิชาพัฒน์ทำงานทุกอย่างตามปกติ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจประจำวันที่ต้องทำก็เป็นเวลาว่างของเธอ ซึ่งเธอจะใช้เวลาตรงนี้สอนหนังสือให้กับเด็กๆที่พักอาศัยอยู่บนเกาะ เมื่อวานเธอได้ยินเด็กเหล่านั้นคุยกันว่าอีกสองวันจะเป็นวันเกิดของอ้อ พวกเขาอยากจะทำอะไรเพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิด แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี นิชาพัฒน์เลยช่วยออกความคิดเห็นว่าให้เด็กๆวาดรูปเป็นของขวัญวันเกิดให้อ้อ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ ในวันนี้เธอจึงตั้งใจจะสอนให้พวกเขาเหล่านั้นวาดรูป และได้จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ เธอเองก็คิดจะวาดรูปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับอ้อเช่นกัน การวาดภาพเป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกที่เธอชื่นชอบ แต่ในระยะหลังมานี้ เธอมัวแต่ยุ่งอยู่กับงาน ก็เลยทำให้ไม่มีเวลาได้ทำในสิ่งที่ตนรัก และในวันนี้เธอจะปัดฝุ่นความสามารถในการวาดรูปของตนเองอีกครั้งเด็กๆสนุกสนานกับกิจกรรมการวาดรูปที่นิชาพัฒน์สอน และทำตามคำแนะนำของเธอด้วยความตั้งใจ คลาสเรียนในวันนี้มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ สุดท้ายทุกคนก็ได้ของขวัญวันเกิดที่มาจากความสามารถของตนเอง เพื่อมอบให้พี่อ้อสมความตั้งใจ เด็กๆขอบคุณหญิงสาวที่สอนให้พวกเขาวาดรูป ก่อนจะแยกย้ายกันกลับไป นิชาพัฒน์ใช้เวลานี้ลงมือวาดภาพเหมือนของอ้อด้วยความตั้งใจ เธอมีเวลาเพียงสองวันเท่านั้นที่จะทำสิ่งที่ตั้งใจนี้ให้เสร็จทันวันเกิดของอ้อ กฤษดาเฝ้ามองการกระทำของนิชาพัฒน์ตั้งแต่ตอนที่เธออยู่กับพวกเด็กๆ ในเวลานั้นเธอดูมีความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางเด็กเหล่านั้น ซึ่งอุปนิสัยนี้มันแตกต่างไปจากข้อมูลที่เขาได้รับรู้มา ผู้หญิงที่การันรักไม่ชอบเด็ก และดีแต่แต่งตัวเฉิดฉายและออดอ้อนการันเท่านั้น ไม่เคยลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ผู้หญิงคนนี้แตกต่าง มันจึงทำให้เขารู้สึกสับสน เมื่อใดก็ตามที่กฤษดานึกถึงวันที่เขาต้องสูญเสียน้องชายสุดที่รักไปนั้น ทำให้สายตาของเขายามที่จ้องมองไปที่นิชาพัฒน์จึงเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความแค้นที่เขามีต่อเธอมันมากมายเกินกว่าจะบรรยายออกมาได้ เพราะผู้หญิงคนนี้คือต้นเหตุแห่งการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา และในบางครั้งเขาเองก็อยากที่จะทำให้เธอตายตามการันไป เพื่อให้เธอไปชดใช้กรรมที่เคยก่อไว้ในนรก นึกถึงน้องชายขึ้นมาครั้งใดก็ทำให้กฤษดาต้องใช้เหล้าดับทุกข์ในใจ ในวันนี้ก็เช่นกันเหล้าคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เขาลืมความสูญเสียที่ได้รับแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วยามก็ตามที ในวันนั้นเขาดื่มเหล้าจนเมามายเพราะเป็นวันครบรอบร้อยวันที่ครอบครัวของเขาสูญเสียการันไปอย่างไม่มีวันกลับกฤษดาเดินโซซัดโซเซกลับเข้ามาภายในบ้านพักแม้ว่าเขาจะเมาแต่ก็ยังพอมีสติอยู่บ้างเมื่อต้องเผชิญหน้ากับณิชาภัทรผู้หญิงที่เป็นต้นเหตุทำให้น้องชายของเขาต้องตายชายหนุ่มชี้หน้าด่าเธอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและหยาบคายเพราะความหน้าด้านไร้ยางอายมากๆไม่รู้จักพอของคุณที่ทำให้น้องชายของผมต้องตายกฤษดาเดินเซมายืนตรงหน้าณิชาภัทรเขาบีบแขนทั้งสองข้างของเธอก่อนจะเขย่าตัวเธออย่างรุนแรงพร้อมกับตะคอกใส่เธอเสียงดังผมเกลียดคุณได้ยินไหมว่าผมเกลียดคุณทั้งเกลียดและขยะแขยงคนอย่างคุณทำได้ดีก็แค่ยั่วยวนผู้ชายให้หลงไหลในตัวคุณเบื่อขึ้นมาเมื่อไหร่คุณก็เฉดหัวพวกเขาทิ้งและอีกหลายต่อหลายประโยคที่หลุดออกมาจากปากเขาล้วนแล้วแต่เป็นคำด่าทอที่รุนแรงและหยาบคายแต่ณิชาภัทรก็ไม่เถียงและไม่ได้พูดโต้ตอบอะไรกลับไปสักคำเธอปล่อยให้เขายืนด่าเธออยู่เช่นนั้นจนกว่าเขาจะพอใจเพราะเธอรู้ดีว่าเขารู้สึกเสียใจมากแค่ไหนที่ต้องสูญเสียน้องชายสุดที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยน้ำมือพี่สาวของตนเองแม้ว่าพี่สาวเธอจะไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าการันแต่การกระทำของพัชราภาก็ไม่ต่างอะไรกับฆาตกรเลือดเย็นจึงไม่แปลกที่กฤษดาจะรู้สึกเครียดแค้นชิงชังเธอเพลิงแค้นที่สุมอยู่ภายในใจของเขานั้นมากมายเกินกว่าที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้และเพราะความแค้นทำให้เขาวางแผนไปจับตัวเธอมากักขังไว้ที่นี่เพื่อแก้แค้นให้กับน้องชายของเขาแม้หญิงสาวจะรู้ว่าตนเองไม่ใช่คนที่ทำให้การันต้องประสบเคราะห์กรรมเช่นนั้นและรู้ทั้งรู้ว่ากฤษดาจับตัวมาผิดคนแต่ณิชาภัทรก็ยินยอมที่จะตกเป็นเหยื่อให้เขาแก้แค้นด้วยความเต็มใจทั้งนี้เพราะเธอต้องการที่จะปกป้องพี่สาวของตนเองรวมถึงพยายามทำทุกอย่างให้ชายหนุ่มตรงหน้าละวางความแค้นที่มีอยู่มันอาจจะยากที่จะโน้มน้าวให้เขาอโหสิกรรมให้กับพี่สาวของเธอเพราะเธอเองก็รู้ดีว่าความผิดที่พี่สาวของเธอทำไว้กับน้องชายของเขานั้นมันมากมายเกินกว่าที่จะให้อภัยกันได้ง่ายๆแต่เธอจะใช้ความดีทั้งหมดของเธอเพื่อเอาชนะความแค้นในใจของเขาคุณเมามากเลยนะคะคุณกฤษใครบอกคุณว่าผมเมาผมไม่เมากฤษดาตอบพร้อมกับกระชากณิชาภัทรเข้ามาไว้ในอ้อมแขนผมจะพิสูจน์ให้ผู้หญิงที่ชอบมู่ผู้ชายไม่เลือกอย่างคุณเห็นว่าผมไม่ได้เมาคืนนี้ผมจะทำให้คุณรู้ว่าคุณเป็นได้อย่างมากก็แค่ที่รองรับอารมณ์ของพวกผู้ชายเท่านั้นไม่มีใครอยากได้ผู้หญิงอย่างคุณมาเป็นเมียออกหน้าออกตาหรอกคุณมันไม่มีค่าถึงขนาดนั้น กฤษดาพูดพร้อมกับดันตัวณิชาพัฒน์ไปติดกำแพง โดยมีร่างของเขาตามติดไปด้วย จมูกโด่งคมของเขาฝังลงบนเรือนผมที่นุ่มละเอียดราวกับแพรไหม ก่อนจะเลื่อนไหลสู่ซอกคอหอมกลุ่น ซุกไซคอเคลียเธออย่างไม่ปราณี แก้มเนียนใสของเธอร้อนเผาเพราะไฟเสน่หาที่ถูกจุดขึ้นด้วยความที่ไม่เคยต้องมือชายมาก่อนทำให้กายบางของหญิงสาวสะท้านสั่นไหวไปกับสัมผัสนั้น การกระทำของเขากำลังทำให้เธอไร้สิ้นเรี่ยวแรงที่จะต่อต้าน อย่า อย่าทำแบบนี้ ปล่อยพัดเถอะนะคะคุณกฤษ คุณชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ขาดผู้ชายมานานแล้วนี่ คืนนี้ผมจะสนองคุณเอง รับรองว่าจะทำให้คุณจดจำบทรักของเราในวันนี้จนขึ้นใจไม่มีวันลืม เขาใช้หลังมือลูบไล้ไปตามใบหน้าสวยหวานของเธอก่อนจะยิ้มเยาะที่มุมปาก มือเรียวอีกข้างของเขาล้วงเข้าไปใต้เสื้อตัวสวยปลดตะขอบราที่อยู่ด้านหน้าอย่างชำนาญ และไม่รอช้าที่จะลูบไล้ทรวงอกคู่งามในทันทีที่มันเป็นอิสระจากพันธนาการ ทรวงอกของเธอตอบรับสัมผัสปลุกเร้าจากเขา มือของเขายังคงปลุกเร้าอารมณ์เธออย่างต่อเนื่อง นิชาพัฒน์ตระหนักได้ดีถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงตัว และถ้าขืนปล่อยให้เขาสัมผัสตัวเธอได้ตามใจชอบอยู่แบบนี้ เธอคงเสียทีเขาแน่ เธอใช้ทีเผลอผลักอกเขาอย่างแรง ก่อนจะรีบวิ่งตรงไปยังห้องนอนของตนเอง แต่วิ่งไปได้เพียงสามสี่ก้าวก็ถูกชายหนุ่มตามไปกระชากตัวกลับมา เขาลากเธอเข้าไปในห้องนอนของเขา พร้อมทั้งเหวี่ยงร่างบางไปที่เตียงนอน เมื่อหลังของเธอแตะโดนที่นอน นิชาพัฒน์ก็พยายามจะลุกขึ้น แต่กฤษดาไม่เปิดโอกาสให้เธอทำเช่นนั้น เขาทิ้งตัวลงมาทาบทับเธอเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เธอหนี ทำให้เธอหมดสิ้นอิสรภาพ ได้แต่ดิ้นขลุกขลักอยู่ด้านล่างตัวเขา กฤษดาคว้าข้อมือทั้งสองของหญิงสาวไว้แน่น ก่อนจะตึงไว้เหนือศีรษะ และฝังจมูกโด่งได้ลูบลงมายังซอกคอหอมกลุ่น เขาใช้ริมฝีปากขบเม้มลงไปยังซอกคอของเธอเบาๆ รอยแดงจางๆปรากฏขึ้นทันตา นิชาพัฒน์พยายามที่จะดิ้นรนขัดขืนและร้องห้าม ไม่นะ หยุด อย่าทำแบบนี้กับพัดเลยนะคะคุณกฤษ พัดขอร้อง แต่เขาไม่สนใจอาการขัดขืนของคนใต้ล่าง เขากระชากเสื้อผ้าของเธอจนขาด พร้อมกับโยนมันทิ้งไปอย่างไม่ใยดี กฤษดาประทับริมฝีปากลงบนริมฝีปากของเธออย่างจาบจ้วง เพื่อยุติเสียงร้อง และเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจุมพิตไปทั่วใบหน้าเธอ และทำทุกอย่างที่อยากทำ ราวกับว่าเธอเป็นเพียงเครื่องปลดเปลื้องอารมณ์ของเขาเท่านั้น กฤษดาปลุกเร้าอารมณ์ของเธอด้วยมือและริมฝีปากของเขา และอดไม่ได้ที่จะฝากร่องรอยไว้ให้เธอได้จดจำ ไม่มีความอ่อนโยน มีแต่ความดุดันรุนแรง ด้วยอารมณ์โกรธแค้น ผสมกับความใคร่บวกกับความมึนเมา เขาคิดว่าเธอเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน จึงไม่มีความจำเป็นต้องอ่อนโยน ในตาคมเข้มของเขาในตอนนี้ ฉายฉานเปลวเพลิงแห่งความปรารถนา ซึ่งกำลังคุกรุ่นรุ่งโรจน์อยู่ในดวงตาของเขา กฤษดารีบลุกขึ้นถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกด้วยความรีบร้อนก่อนจะถอดกางเกงชั้นในซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายให้หลุดออกไปจากตัวอย่างง่ายดาย นิชาภัทรเพิ่งเคยเห็นผู้ชายเปลือยกายต่อหน้าเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยความตกใจผสมกับความตื่นตะลึงทำให้เธอไม่ได้ขยับตัวหนีไปไหนปฏิกิริยาของเธอยามที่เห็นผู้ชายรูปร่างสมส่วนเปลือยกายอยู่ตรงหน้านั้นก็คงไม่ต่างไปจากปฏิกิริยาของสตรีโดยส่วนใหญ่ที่ได้เห็นสัญลักษณ์เพศชายเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพที่กำลังตื่นตัวเช่นนี้นอกจากความรู้สึกตกใจก็ตามมาด้วยความเขินอาย ชายหนุ่มไม่รีรอที่จะสานต่อภารกิจที่ทำค้างไว้ ร่างที่อุดมไปด้วยมัดกล้ามของเขากลับมาทาบทับตัวเธออีกครั้งเพื่อตึงร่างที่พยายามจะดิ้นรนขัดขืนของเธอไม่นะปล่อยฉันชายหนุ่มไม่สนใจที่จะฟังคำพูดเหล่านั้นเขาคิดแต่จะตักตวงความสุขจากร่างบางที่เขากกกอดแนบชิดในเมื่อเธอเคยชินกับเรื่องทำนองนี้กับผู้ชายมากหน้าหลายตามานับครั้งไม่ถ้วนจะเป็นไรไปถ้าจะต้องผ่านมือเขาอีกสักคนนิชาภัทรดันร่างของตนเองขึ้นอย่างแรงโดยหวังว่าจะสลัดร่างของเขาให้หลุดพ้นไปจากตัวเธอจะได้ฉวยโอกาสหนีแต่แทนที่จะพ้นเธอกลับรู้สึกเจ็บแปลบบริเวณที่กำลังถูกคุกคาม ชายหนุ่มจู่โจมจับจ้วงอย่างรวดเร็วและรุนแรงโดยปราศจากการเล้าโลมที่มากพอทำให้นิชาภัทรถึงกับต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดการกระทำของเขานั้นไม่ต่างอะไรกับทะเลบ้าคลั่งที่กระแทกชายฝั่งอย่างรุนแรงราวกับจะให้ย่อยยับนิชาภัทรกรีดร้องออกมาเมื่อสุดที่จะทานทนแต่เสียงร้องของเธอไม่ได้กระทบกับโสตประสาทของเขาแม้แต่น้อยไม่มีความสงสารหรือคำปลอบโยนใดๆมีก็แต่เพียงความโกรธแค้นและความอาฆาตพยาบาทบทรักของเขาจึงโหดดิบเถื่อนและไร้ซึ่งความปราณีเขาขยับเขยื้อนร่างกายดั่งคลื่นทะเลที่ถาโถมจู่โจมฝั่งอย่างมิรู้จบละลอกแล้วละลอกเล่าชายหนุ่มตักตวงความสุขจากตัวเธอโดยไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะมีความรู้สึกเช่นไรในตอนแรกนิชาภัทรดูจะดิ้นรนต่อสู้เพื่อขัดขืนการกระทำอันป่าเถื่อนของเขาแต่สุดท้ายแล้วร่างกายของเธอก็ไม่สามารถทานทนต่อสัมผัสที่ปลุกเร้าอารมณ์ทางเพศได้เธอจึงให้ความร่วมมือกับเขาอย่างไม่ค่อยจะรู้ประสีภาษาอะไรมากนักนิชาภัทรได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสกับบทรักรุนแรงที่เขามอบให้แต่ปฏิกิริยาทางธรรมชาติในกายสาวที่ถูกปลุกเร้าด้วยน้ำมือของเขานั้นก็กระตุ้นให้เธอตอบสนองบทรักของเขาไปโดยปริยายและแม้ว่าเธอจะได้รับความเจ็บปวดจากบทรักที่รุนแรงจากเขาแต่ทว่าความสุขที่เธอได้รับจากการร่วมรักกับเขานั้นก็ยังคงมีอยู่จริงอยู่ความรู้สึกแรกที่เธอได้รับจากการร่วมรักอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนของเขาคือความเจ็บปวดแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นคือความว่าบหวามที่เกิดขึ้นในจิตใจ กฤษดายังคงมอบบทเพลงพิศวาสอันป่าเถื่อนดุดันกับเธออย่างต่อเนื่อง จนถึงปลายทางแห่งสายรุ้ง ในค่ำคืนนั้น เขาร่วมรักกับเธอถึงสองครั้ง ก่อนจะปล่อยตัวเธอให้เป็นอิสระ จากนั้นก็หลับไหลไปด้วยความมึนเมาผสมกับความเหนื่อยล้าจากการร่วมรักถึงสองครั้งติดกัน เขาทำให้เธอตกเป็นของเขาด้วยการหักหาน้ำใจและใช้กำลังบังคับ โดยไม่ได้รับรู้เลยว่าเขาได้ทิ้งร่องรอยบาดแผลอะไรไว้ให้กับเธอบ้าง หญิงสาวรู้สึกล้าวระบมไปทั่วร่าง เธอรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของเธอแทบจะแตกออกเป็นเสี่ยง แม้แต่การขยับตัวเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้เธอปวดแปบไปทั้งร่าง โดยเฉพาะบริเวณที่ถูกคุกคามอย่างหนัก นิชาพัฒน์ตระหนักได้ดีถึงความสูญเสียสิ่งที่เธอหวงแหนมากที่สุดในชีวิตไปด้วยน้ำมือเขา แต่เธอก็ยอมรับชะตากรรมที่เขาลิขิตให้ด้วยความเต็มใจ เพียงเพราะต้องการที่จะยุติความแค้นของเขา และต้องการให้เรื่องทุกอย่างมันจบลงที่ตัวเธอ พี่สาวฝาแฝดของเธอจะได้ไม่ต้องมาพบกับความเจ็บปวดที่จะได้รับจากผู้ชายในคราบของซาตานร้ายอย่างเขา เหมือนเช่นที่เธอเคยได้รับมา และได้แต่หวังว่าตัวเธอจะสามารถยุติเรื่องราวความแค้นทั้งหมดในครั้งนี้ของเขาลงได้ นิชาพัฒน์พาร่างอันบอบช้ำของตนเองก้าวลงจากเตียง เธอหยิบผ้าเช็ดตัวสีขาวผืนใหญ่ของกฤษดามาห่อหุ้มร่างกายของตนเอง ก่อนจะก้มลงเก็บเสื้อผ้าที่เขาถอดโยนทิ้งไว้ข้างเตียงติดมือไปด้วย ไม่ใช่แต่เพียงร่างกายของเธอเท่านั้นที่บอบช้ำ แม้แต่หัวใจของเธอในตอนนี้ก็บอบช้ำไม่ต่างกัน ด้วยความเป็นห่วงเจ้านายหนุ่มทำให้อานนท์ตัดสินใจเดินมาที่บ้านพักของกฤษดา แต่ยังไม่ทันจะได้เข้าไปในตัวบ้าน ก็พบนิชาพัฒน์เดินออกมาจากห้องนอนเจ้านายของตนเอง ในลักษณะที่ล่อแหลม ทำให้อานนท์รีบหลบไป เพราะไม่ต้องการให้เธอเห็นเขา อานนท์เปลี่ยนใจและเลือกที่จะเดินกลับไปที่บ้านของตนเอง แทนการเดินเข้าไปดูเจ้านายหนุ่มอย่างที่เขาตั้งใจไว้แต่แรก นิชาพัฒน์เดินตรงไปที่ห้องน้ำพร้อมกับเปิดฝักบัว เพื่อให้น้ำรินลดร่างกายที่เปื้อเปื้อนราคี ซึ่งกฤษดาเป็นคนยัดเยียดให้ น้ำใสๆไหลรินออกจากดวงตาคู่งามไม่ขาดสาย แม้จะทำใจยอมรับมัน แต่เธอก็ยังคงเสียใจที่ต้องสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของลูกผู้หญิงไปอย่างไร้ค่า นิชาพัฒน์ใช้เวลาอยู่นานในการล้างคราบราคีบนร่างกาย แม้จะรู้ดีว่าต่อให้พยายามอย่างไร ก็ไม่มีวันที่จะลบรอยเหล่านั้นได้หมด สุดท้ายจึงตัดสินใจเดินกลับไปที่ห้องพักของตนเอง ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด ก่อนจะหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เช้าวันต่อมา อ้อเดินเข้ามาภายในบ้านของเจ้านายเพื่อมาทำงานตามปกติ แต่กลับพบว่าบ้านเงียบเหงาวังเวงราวกับไม่มีคนอยู่ ทำไมวันนี้บ้านเงียบผิดปกติ คุณพัดหายไปไหน อ้อเดินหาณิชาพัฒน์จนทั่วแต่ก็ไม่พบ จึงตัดสินใจเดินไปเปิดประตูห้องของเจ้านายสาว และก็พบว่าเธอยังคงนอนหลับอยู่บนเตียง อ้อจึงปิดประตูห้องพร้อมกับพึมพำ แปลกจัง ทำไมวันนี้คุณพัดยังไม่ตื่น ปกติก็ไม่เคยเห็นนอนตื่นสายขนาดนี้ อ้อเปิดประตูห้องนอนของกฤษดา เพื่อจะเข้าไปทำความสะอาด แต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเจ้านายหนุ่มยืนอยู่ภายในห้อง ขอโทษค่ะ อ้อไม่ทราบว่าคุณกฤษยังอยู่ในห้อง ก็เลยจะเข้ามาทำความสะอาด เข้ามาสิ วันนี้คุณกฤษกับคุณพัดพร้อมใจกันสาย เจ้านายของเธอยังไม่ตื่นอีกเหรอ ยังเลยค่ะ สายป่านนี้แล้วยังไม่ตื่นอีก ใจคอจะนอนกินบ้านกินเมืองเลยหรือไง กลับมาคราวนี้ คุณพัดไม่เคยนอนตื่นสายเลยนะคะ คุณกิต แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้ถึงยังไม่ตื่น อ้อพูดพร้อมกับจ้องมองเจ้านายหนุ่ม สายตาของอ้อทำให้กฤษดาต้องรีบพูดแก้ตัว เมื่อคืนฉันดื่มหนักจนเมามากไปหน่อย เช้านี้ก็เลยตื่นสาย อ้อยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ ถึงจะไม่ได้พูด แต่ฉันก็รู้นะว่าเธอกำลังคิดอะไร คุณกฤษอ่านใจคนออกด้วยเหรอคะ ถึงได้รู้ว่าอ้อกำลังคิดอะไร สายตาของเธอมันฟ้อง อ้อยิ้มพร้อมกับทำหน้าทะเลนที่เจ้านายหนุ่มรู้ทันความคิดของตนเอง สายมากแล้ว ฉันคงต้องไปสักที แต่ก่อนที่จะเดินออกไปจากห้อง เขาได้ยื่นของบางอย่างให้อ้อ ฉันให้ ให้อ้อเหรอคะ อ้อเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ก็ใช่น่ะสิ วันนี้วันเกิดของเธอไม่ใช่เหรอ คุณกฤษจำได้ด้วยเหรอคะ ว่าแต่มันคืออะไรคะ น้ำหอม ฉันว่ามันเหมาะสำหรับวัยรุ่นอย่างเธอ รับไปสิ อ้อเอื้อมมือไปรับของที่เจ้านายหนุ่มส่งให้ ก่อนจะเอ่ยปากขอบคุณอีกฝ่ายด้วยความซาบซึ้งใจ ที่เขาจำวันเกิดของเธอได้ แถมยังเตรียมของขวัญไว้ให้เธอ หลังจากที่อ้อรับของไปแล้ว กฤษดาก็เดินออกจากห้อง เขาหยุดมองไปที่ประตูห้องของณิชาพัฒน์และนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะเดินออกจากที่พักไป แม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาจะมีอาการมึนเมา แต่ก็ยังมีสติมากพอที่จะรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างเขาและเธอ เขาขืนใจเธอ และตักตวงความสุขจากตัวเธอ โดยไม่สนใจว่าเธอจะมีความรู้สึกอย่างไร นับว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้กำลังบังคับ และทำให้ผู้หญิงตกเป็นของเขาด้วยการหักหาน้ำใจ หลังจากที่อ้อชื่นชมกับของขวัญที่ได้รับมาจนเพียงพอแล้ว เธอก็ลงมือปัดปูที่นอนให้เจ้านายหนุ่ม ฉับพลันสายตาของอ้อ ก็เหลือบไปเห็นรอยอะไรบางอย่าง ปรากฏอยู่บนผ้าปูที่นอนสีขาวที่เพิ่งจะเปลี่ยนให้เมื่อวาน นี่มันรอยเลือด อ้อรู้สึกแปลกใจที่พบรอยเลือดอยู่บนผ้าปูที่นอนของเจ้านายหนุ่ม แต่ก็ลงมือเปลี่ยนผ้าปูที่นอนผืนใหม่แทนผืนที่เปื้อนเลือด เมื่อทำความสะอาดห้องของกฤษดาเสร็จ อ้อนำผ้าปูที่นอนและเสื้อผ้าของเจ้านายหนุ่มติดมือออกมาด้วย เพื่อจะนำไปซัก คุณพัดตื่นแล้วเหรอคะ ทำไมวันนี้คุณพัดตื่นสายจัง อ้อเอ่ยทักเมื่อเห็นณิชาพัฒน์เดินออกมาจากห้อง ฉันรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้ อ้อกำลังจะไปซักผ้าใช่ไหม เดี๋ยวฉันช่วย ไม่ต้องช่วยหรอกค่ะ คุณพัดไปนอนพักผ่อนเถอะนะคะ เผื่ออาการจะดีขึ้น ไม่ต้องห่วงเรื่องงาน เดี๋ยวอ้อจัดการเอง ขอบใจนะ อ้อขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ นิชาพัฒน์พยักหน้าก่อนจะฝากอ้อไปบอกพวกเด็กๆว่าวันนี้เธอของดการเรียนการสอนหนึ่งวัน แล้วอ้อจะไปบอกพวกเด็กๆให้ค่ะ หญิงสาวยิ้มให้อ้อแทนคำขอบคุณ เธอตั้งใจไว้ว่าวันนี้จะต้องวาดรูปให้เสร็จ จะได้มอบให้อ้อเป็นของขวัญวันเกิด แต่ก่อนจะลงมือวาดรูป เธอได้เขียนจดหมายลาออก เพื่อจะนำไปมอบให้กับท่านคณบดี รวมถึงจะต้องหาโอกาสคุยกับอาจารย์อนุวัฒน์ นิชาพัฒน์เลือกที่จะไปวาดภาพเหมือนของอ้อที่หลุมฝังศพของกาลัน เธอพูดคุยและระบายความอัดอั้นในจิตใจให้ชายหนุ่มที่เธอไม่เคยรู้จักฟัง คุณรู้ใช่ไหมคะกาลัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเมื่อคืนที่ผ่านมา พี่ชายของคุณใช้กำลังบังคับขืนใจฉันอย่างโหดร้าย เขาทำเหมือนฉันไม่ใช่คน แต่เป็นที่รองรับอารมณ์ของเขาเท่านั้น เขาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของฉัน แม้ฉันจะเข้าใจความรู้สึกของเขา แต่ฉันก็ทำใจยอมรับมันได้ยากเหลือเกิน ในช่วงจังหวะนั้นเองที่ฟางเดินมาที่หลุมศพของกาลันพร้อมดอกไม้ในมือ นิชาพัฒน์หันไปสบตาฟาง ทั้งคู่เผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรก นับจากวันที่เธอจะหนีออกไปจากเกาะนี้โดยได้รับความช่วยเหลือจากฟาง คุณมาทำอะไรที่นี่ แล้วเธอล่ะมาทำอะไร นิชาพัฒน์ถามพร้อมกับจ้องมองฟางนิ่งนาน จนอีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด เธออยากรู้ว่าฟางรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ และพวกของนายโชติด้วยหรือไม่ ฉันนำดอกไม้มาให้คุณกาลัน ฟางตอบพร้อมกับนำดอกไม้ที่เตรียมมาไปจัดใส่แจกันให้กาลัน เธอรู้จักพวกนายโชติได้ยังไง ใครบอกว่าฉันรู้จักพวกมัน ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันเป็นใคร รู้แต่ว่ามันเพิ่งจะมาพักอาศัยอยู่ที่เกาะนี้ได้ไม่นาน แต่ในเมื่อคุณอยากจะหนีไปจากที่นี่ ฉันก็เลยช่วยคุณ โดยการไปขอร้องให้พวกมัน พาคุณไปส่งขึ้นฝั่ง ใครจะรู้เราว่าพวกมันคิดที่จะข่มขืนคุณก่อนจะพาคุณไปส่ง นิชาพัฒน์ไม่เชื่อคำพูดของฟาง แต่เธอไม่มีหลักฐานที่จะสามารถยืนยันได้ว่าอีกฝ่ายรู้เห็นเป็นใจกับพวกของนิโชติคุณทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับฉันใช่ไหม ว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังแม้กระทั่งคุณกฤษ ฉันรักษาคำพูดของตัวเองเสมอ น่าเสียดายนะที่คุณหนีไปไม่รอด ฉันก็เลยต้องทนเห็นหน้าคุณไปอีกนาน เกิดอะไรขึ้นกับพวกในโชติคุณไม่รู้เหรอว่าพวกมันโดนซ้อมซะจนน่วม ก่อนจะถูกไล่ออกไปจากเกาะ และไม่ให้มันกลับมาเหยียบที่นี่อีก ถ้าพวกมันยังกล้าที่จะกลับมาที่นี่ คุณกฤษจะจับพวกมันส่งตำรวจ ฟางตอบคำถามของนิชาพัฒน์พร้อมกับจ้องมองเธอ ก่อนจะเดินกลับไปตามทางเดิม นิชาพัฒน์มองจนฟางเดินลับสายตาไป จากนั้นก็ลงมือเขียนรูปอย่างที่ตั้งใจไว้แต่แรก กฤษดานั่งสะสางและเซ็นงานทุกอย่างจนครบ ก่อนจะไปยืนเหม่อมองท้องทะเลที่กว้างใหญ่ ผ่านกระจกบานใสในห้องทำงานของตัวเอง ช่วงจังหวะนั้นเองที่อานนท์เดินเข้ามาภายในห้อง พร้อมกับแจ้งให้เขาทราบว่า วันนี้จะมีกลุ่มของอาจารย์และบุคลากรจากกรุงเทพ เดินทางมาจัดประชุมสัมมนาที่นี่ ซึ่งจะมีผู้มาร่วมสัมมนาในครั้งนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ผมฝากลุงนนท์ช่วยดูแลความเรียบร้อยและจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อมอย่าให้มีอะไรขาดตกบกพร่องรวมถึงสั่งพนักงานของเราให้คอยอำนวยความสะดวกให้พวกเขาด้วยนะครับ ได้ครับคุณกิต อานนท์รับปากว่าเขาจะดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างด้วยตัวเองชายสูงวัยมองเจ้านายหนุ่มนิ่งนานราวกับว่าเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่พูดทำให้กฤษดาต้องเอ่ยปากถาม ลุงนนท์มีอะไรอีกหรือเปล่าครับ อานนท์ชั่งใจอยู่สักพักก่อนจะส่ายหน้าไม่มีครับแต่ท่าทางของลุงเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับผมมีอะไรก็พูดมาตรงๆได้เลยนะครับ แต่อานนท์เลือกที่จะไม่พูดหรือถามอะไรเจ้านายหนุ่มพอคิดแล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นเรื่องของเจ้านายที่เขาไม่ควรเข้าไปยุ่งอานนท์ยิ้มให้กฤษดาก่อนจะเอ่ยปากขอตัวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเชิญครับเมื่ออานนท์เดินจากไปกฤษดาก็กลับมานั่งที่โต๊ะทำงานเขาพยายามรวบรวมสมาธิให้อยู่กับกองงานตรงหน้า แต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะในหัวของเขาคิดวนเวียนถึงแต่เรื่องของนิชาภัทร ใบหน้าที่แสดงถึงความเจ็บปวดกับบทรักรุนแรงที่เขามอบให้เธอยังคงติดตาเสียงกรีดร้องของเธอยังคงดังก้องอยู่ในหัวเขา ท่าทางของเธอไม่เหมือนกับคนที่เคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ถ้าการแสดงออกเหล่านั้นเป็นการเสแสร้งแกล้งทำเขาก็คงต้องยอมรับว่าเธอแสดงได้เนียนมาก ฉับพลันภาพของผู้หญิงปริศนาที่มีใบหน้าละม้ายคล้ายกับนิชาภัทรราวกับพิมพ์เดียวก็แวบผ่านเข้ามาในหัวของเขา คุณเป็นใครกันแน่กฤษดาย้อนนึกถึงคำพูดของอ้อที่บอกว่าเจ้านายสาวของตนเองไม่เคยนอนตื่นสายเช่นนี้มาก่อน ทำให้ชายหนุ่มรีบหุนหันก้าวออกจากห้องทำงานเพื่อตรงไปหานิชาภัทรแต่เขาไม่พบเธออยู่ในบ้านพักและก็ไม่ได้อยู่กับพวกเด็กๆเขาเดินหาจนทั่วก็หาไม่พบจึงตัดสินใจที่จะเดินไปถามอ้อ แต่ยังไม่ทันที่จะได้แสดงตัวเขาก็ได้ยินการสนทนาของครอบครัวอานนท์ที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาและนิชาภัทรเข้าเสียก่อน ชายหนุ่มจึงหยุดยืนฟังการสนทนาเหล่านั้นโดยที่ยังไม่แสดงตัวแม่วันนี้คุณกฤษให้น้ำหอมฉันด้วยนะอ้อพูดอวดด้วยความดีใจพวกเด็กๆก็วาดรูปให้ฉันเป็นของขวัญวันเกิด ฟ้ามันบอกว่าคุณพัดเป็นคนออกความคิดและสอนให้พวกมันวาดรูปเอ็งฟังผิดหรือเปล่าวะนางอ้อฟังไม่ผิดหรอกแม่ฟ้ามันยืนยันแบบนั้นจริงๆข้าไม่เคยเห็นคุณพัดลงมือเขียนรูปเองเลยสักครั้งมีแต่นั่งเป็นแบบให้คุณการันนะสิไม่ว่า ก็นั่นน่ะสิแม่ฉันถึงได้ถามพวกเด็กๆซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่พวกมันก็ยังยืนยันคำตอบเดิมจริงสิวันนี้ข้ายังไม่เห็นคุณพัดเลยจุลีเอ่ย คุณพัดบ่นว่าคลั่นเนื้อคลั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้ก็เลยนอนตื่นสายตอนแรกก็ว่าจะมาช่วยฉันซักผ้าแต่ฉันห้ามไว้พูดถึงสองคนนี้ทำให้ฉันนึกขึ้นมาได้ว่าฉันมีเรื่องแปลกๆของคุณกิตกับคุณพัดที่ยังไม่ได้เล่าให้พ่อกับแม่ฟังเรื่องอะไรของเองอีกวะมีอะไรจะเล่าให้ข้ากับพ่อเองฟังก็เล่ามาอย่ามัวลีลา เอาเรื่องของคุณพัดก่อน เมื่อสองสามวันที่แล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาทักคุณพัด โดยเรียกคุณพัดว่าด็อกเตอร์ ฉันก็เลยถามว่าคุณพัดเป็นหมอเหรอ แต่ผู้หญิงคนนั้นตอบฉันว่าคุณพัดไม่ได้เป็นหมออย่างที่ฉันเข้าใจ แต่ที่เขาต้องเรียกคุณพัดแบบนี้ ก็เพราะว่าคุณพัดเรียนจบปริญญาเอกมาจากอังกฤษ จบปริญญาเอกเหมือนกับคุณกฤษเลยนะแม่ เพียงแต่ว่าคนละประเทศ เพราะคุณกฤษเรียนจบจากอเมริกา ข้าเคยได้ยินคุณพัดพูดว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าข้าจำผิด แม่จำไม่ผิดหรอก คุณพัดเคยพูดแบบนั้นจริงๆ และฉันก็ยังเคยได้ยินมาอีกว่า คุณพัดพบกับคุณการันครั้งแรกที่อเมริกา ก่อนจะปิ๊งรักแล้วก็ตามกันกลับมาอยู่ที่นี่ และทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงบอกกับเองว่า คุณพัดเรียนจบมาจากอังกฤษล่ะ นั่นสิแม่ ฉันเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่พอฉันจะถาม คุณพัดก็รีบพูดตัดบททันที เองกับคุณพัดไปเจอกับผู้หญิงคนนั้นที่ไหน อานนท์ซึ่งนิ่งฟังอยู่นานเอ่ยถาม ก็ไม่ไกลจากรีสอร์ทนักหรอกพ่อ คุณพัดจะชวนฉันไปเดินเล่นด้วยกัน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาทัก เธอคงออกมาเดินเล่นเหมือนกัน แต่หาทางกลับรีสอร์ทไม่ถูก จนกระทั่งเดินมาพบฉันกับคุณพัดเข้า ออไม่กล้าบอกความจริงว่าตนเองพานิชาพัฒน์ไปที่รีสอร์ทห่มรัก เพราะเกรงว่าจะถูกพ่อด่า และถ้าเรื่องนี้รู้ไปถึงหูของเจ้านายหนุ่มแล้วก็ มีหวังต้องโดนคุณกฤษตำหนิอย่างหนักแน่ อ้อจึงเลือกที่จะปิดบังความจริงบางส่วนไว้ หลังจากนั้น อ้อได้เล่าให้อานนท์และจุลีฟังว่าตนเองรู้สึกแปลกใจที่วันนี้เห็นผ้าปูที่นอนของคุณกฤษมีรอยเปื้อนซึ่งดูคล้ายกับหยดเลือด และมันดูเหมือนรอยเปื้อนประจำเดือนของผู้หญิง อ้อยังพูดติดตลกอีกว่า นี่ถ้าคุณกฤษเป็นผู้หญิงแล้วก็ ฉันคงคิดว่าคุณกฤษมีรอบเดือน เลือดถึงได้เปื้อนผ้าปูที่นอน อ้อพูดพร้อมกับเสียงหัวเราะ แต่อานนท์กลับไม่คิดเช่นนั้น ยิ่งได้อยู่ใกล้ชิดนิชาพัฒน์ก็ทำให้เขาค่อนข้างมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้กับผู้หญิงที่คุณกาลันเคยพามาพักอยู่ที่นี่เป็นคนละคนกัน เรื่องรอยเปื้อนบนผ้าปูที่นอนของเจ้านายหนุ่ม ประกอบกับการที่เขาเห็นนิชาพัฒน์เดินออกมาจากห้องของกฤษดาในค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยสภาพล่อแหลม ก็ทำให้อานนท์คาดเดาเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสองหนุ่มสาวได้ไม่ยาก แม้ว่าสิ่งนี้จะยังไม่มีหลักฐานที่สามารถนำมายืนยันความคิดของเขาได้ แต่เขาก็มั่นใจเช่นนั้น เพียงแต่ยังมีข้อสงสัยว่า เพราะเหตุใดบุคคลทั้งสองถึงได้มีหน้าตาที่เหมือนกันมากจนแยกไม่ออก จะว่าเป็นฝาแฝดกัน ก็ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนว่า ผู้หญิงที่คุณกาลันรักมีคู่แฝด แม้กระทั่งตัวของคุณกาลันเองก็ตาม เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาคาใจอานนท์มาโดยตลอด จนกระทั่งในเวลาต่อมา เขาถึงได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่เขาเคยคิดไว้นั้นมันถูกต้อง
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังช่อง Love Novel Channel by นุชค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ